มะกอครับ ลูกหนึ่งก็เป็นฟุตครับ รู้ว่าพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ ลูกยาวครับดู เป็นศอกครับ ยาวเป็นศอกเลยครับนี่โอ้โห ดูครับลูกใหญ่ เขาเรียกพันธุ์อะไรครับใครรู้ชอบ ช่วยเม้นต์มาหน่อย ฝากติดตามด้วยนะครับช่องอาตี๋พารวยครับ ดูครับ ต้นเท่าแขนเองครับเนี่ยต้นเล็ก ต้นน้อยๆ แต่ดูลูกสิครับ ลูกใหญ่ครับ ยาวกว่าแขนผมอีก ช่วยเม้นช่วย ตอบมานะครับช่วยกันตอบมาหน่อยว่าว่ามะละกอนี้เขาเรียกมะละกอพันธุ์อะไร แล้วก็กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีคลิปใหม่ๆจะมา ลงให้ พี่ป้าน้าอาได้ดูนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ